สวัสดีครับผมพบกับผมโปรตุเกสงานสวนครับมื้อนี้พามาเที่ยวทะเลครับผม นะครับ ทะเลต่างประเทศนะครับเนาะ มาเบิ่งทะเลบ้านเขาหาดทรายบ้านเขานะครับ เป็นยังไงนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้คือหาดทรายบ้านเขานะพี่น้อง เป็นไงครับ ขาวจั๊วะนะครับพี่น้อง ยาวสุดลูกหูลูกตา นี่ หาดทรายบ้านเขานะครับ เป็นไงครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพายางไปเลาะๆทะเลจังหน่อยนะครับเนาะ อันนี้ให้เบิ่งความสวยงามของหาดนะครับ เป็นไงครับขาวเนียนไหมครับ อันนี้มันเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ไม่ยังครับฮอยตีนคนทั้งนั้นนะครับ ผมพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับเราใกล้ๆนะครับเนาะ ทะเลบ้านเขาเป็นไงครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้น้ำลงนะครับ พี่น้อง เห็นไหมครับ น้ำมันลงนะพี่น้อง นี่อยู่ใกล้ๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวสิยับไปใกล้ๆก็นี่นะครับ น้ำกำลังลงครับพี่น้อง นี่น้ำกำลังลงนะครับ พี่น้อง เบิ่งกันครับ นี่คือความเนียนของ ของทรายนะครับ พี่น้อง นะครับ ลงมาไกลๆน้ำนะพี่น้อง นี่ครับ นี่น้ำมันลงนะครับเนาะ ช่วงเช้าครับ ลงไปเลิกเติบครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือขอบของน้ำนะครับ เห็นบ่ครับที่เป็นกัน ขาวกันเหลืองนี่ครับน้ำมันขึ้นมาหอดถึงพี่ครับ แต่ก็ลงมานะครับ พี่น้อง ลงมาพี่เอ็นนี่อย่างครับพี่น้อง หอยบ่ครับนี่อย่าง หอยพี่น้อง น้ำมันคือลงไปเลิกเลยครับ เบิ่งบรรยากาศริมทะเลนะครับเนาะ สุดลูกหูลูกตาครับ อันนี้บ่เป็นตาถอดรองเท้าปานใดครับ ผมเบิ่งแล้วเปียกหอยมันมันหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเหยียบเส้นเปียกหอยครับ นี่คือบรรยากาศนะครับริมทะเล ทรายละเอียดครับพี่น้อง หาดละเอียด น้ำก้อยน้ำหยังอยู่ไสบุนี่เดี๋ยว จังไปเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศกันไปก่อนครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ริมทะเลนะครับเนาะ ลมก็เย็นสบายครับ แต่ว่าก็ หนาวพอสมควรอยู่ ต้องใส่เสื้อกันหนาวไว้ครับ เอาส่ำนี้นะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยว ถ้ามีอิหยังก็เดี๋ยวสิลงไปให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ ขอบคุณครับ